Hey yo hello guys สวัสดีครับอยู่มาไอแกทีวีอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเกม So <laughs> Minecraft Pocket Edition 0.15.6 นะครับ หลายคนบอกฟังไม่ทันนะฮะ ก็เลยต้องพูดช้าๆหน่อย ซึ่ง part นี้เป็น part ที่ 11 หรือ 12 เนี่ยแหละ 12 ก็ได้อะ เผื่อๆไว้ก่อน ซึ่งตอนนี้เป็นต่อจาก island ก็คือที่จริงมันไม่ใช่ island แล้วตอนนี้ต้องเป็น Swanna Survival นะฮะ อยาก จะไหน ไปหนึ่งนะถึงด้านหลังบ้านมีน้ำด้วย โอเค ต่อจาก part ที่แล้วกันเลยนะครับ ซึ่งเราจะมา ต่อเติมบ้านให้มันเสร็จไปนะฮะ จะพูดทั้งทีแม่งลำบากชิบหายเลย นะครับ จะมาใส่ทำไมเนี่ย โอเค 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 จะต่อเติมบ้านทั้งทีนะฮะ นี่ตรงนี้ด้วย โอเค โอเค ต้องวิ่งอ้อมซะละ ตรงนี้ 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 เอ้ย มีวัวเกิดด้วยเหรอ โอเค ถือว่าก็อุดมสมบูรณ์อยู่ แต่เราเอาแค่แกะพอ เราจะทำฟาร์มแกะดีกว่า ได้ผลประโยชน์ทั้งสองอย่าง ให้ฟาร์มวัวก็ได้นะ ทำสองอย่างแหละ ฟาร์มวัวกับฟาร์มเนี่ย โอเค อะไรของกูเนี่ย อย่าอื้อ อย่าอื้อสิน้องสาว โอเค แล้วก็ ตอนนี้ต้องการทำเตียงก่อนแล้วก็ได้ โอเค เตียงเหรอ นี่เอาไว้กลางนี้เลย โอเคเลย แล้วก็ ต้องการประตู หนึ่งบาน โอเค ขอหนึ่งได้ถึงสองนะฮะสามเนี่ย อะไรเมืองเดี๋ยวตบให้หรอก โอเค อีกสองอันนี้ เอ้ย นี่นะ คืออะไรวะ เอ้ย คืออะไรเนี่ย ประตูมีฐานสีเขียวด้วย อย่าบอกนะกูประตูไปฟาดมันนะ แค่ฟาดก็ได้เหรอ อัปเดตใหม่ได้ดีจริง โอ้โห my god เอาประตูตบนี่สามารถ เสียได้ด้วย กูงงเลย <laughs> งงแบบติด critical โอเค เอามาก่อน อะไรท่านป้า ยังไม่ได้กิน ป้ากินไหม โอเคนะ เมื่อกี้มีคนมาขัดข้องนิดหน่อยก็คือท่านป้าของ ผมไม่ ซึ่งทุกคนสังเกตไหมว่าตอนนี้ผมไม่ได้ ลงเนื่องจากว่ารำคาญนะฮะ มันแหลกด้วยล่ะ ไอ้ที่สำคัญอ่ะ มันรำคาญ บวกกับคำว่าแหลกนะฮะ ผมก็เลยคิดว่าเล่นแบบปกติเนี่ยแหละ ง่ายสุดละ มันไม่ได้ค่อยรำคาญเนี่ยคือบางอันมันไม่ค่อยว่ามันสียังไงนะฮะ ก็อย่างนั้นแหละ รำคาญ นะฮะก็ ทำไมถึงว่าพัฒนาประเทศไม่ได้ก็ ไม่รู้ครับผมไม่สามารถพัฒนาประเทศได้เนื่องจากว่าผมมีดินน้อยเกินครับ มันเกี่ยวอะไรกับดินวะอันนี้ที่พูดนี่คือเกมนะแม่ครับนะไม่ได้หมายถึงชีวิตจริงเดี๋ยวถ้าเป็นชีวิตจริงกูโดนแบนแน่ๆเลย อันนี้มันเกี่ยวกับในเกมนะว่าทำไมถึงพัฒนาไอ้นั้นไม่ได้สักทีนะฮะก็เพราะความไม่ใส่ใจของผมเองเนี่ยแหละ <laughs> ไม่งั้นแล้วก็ ไอ้นั่นคงจะกลายเป็นอะไรที่สุดยอดอลังการงานสร้างไปแล้วนะฮะ ไอแลนด์เซิร์ฟเวอร์นะบอกว่าจะสร้างเป็นเมืองนะฮะแต่ก็ไม่ได้สร้างสักทีนะฮะ เนื่องจากว่าความไม่เอาใจใส่ไม่ใช่มันไม่ใช่ว่าใจใส่หรอกคือมันยังไม่มีความจริงจังนะฮะ นะจริงจังแค่ไหนแค่ไหนเล็กจริงจังนะฮะเพียง8,000นะช่องกล้าซะที่ไหนฮะไม่ใช่ช่องนี้ฮะช่องเหี้ยอะไรช่างหัวมันไปนะครับ โอเค อ้าว เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าอื้อสิเฮ้ยไม่ใช่ ทำไมมันถึงมีอ้าว โอเค พีเค นี่สร้างอันหนึ่ง ไม่ได้อ่ะ ทุกวันนี้แล้วกัน เค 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 เฮ้ย อะไรกันนี่ มันอะไรกันนี่ เราต้องไปนะฮะ กันไว้กันตก โอเค เอาแล้วกูจะ กันทำไม นะ ไม่เอานะไม่อื้อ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 เราไม่ควรอื้อนะ อ่ะจะมืดอีกละมันมืดไวจังวะ เกมไหมครับอัปเดตให้ช้าๆหน่อยก็ได้มั้งมืดเนี่ยมันมืดไวไป ไวไปไม่เท่าไรเปอร์แม่งเกิดนี่แหละประเด็นสำคัญ แล้วยังมาบอกว่ายังไม่มืดนะไอ้สัส นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว ดราม่า นั่นแหละโอ้โหเนาะสมัยหน่อยอย่างเงี้ยผมว่ามันสวยดี มุมมองเงี้ย มันสวย ตรงไหนก็ไม่รู้นะฮะ โอเค ตามด้วยวางไม้วางตรงนี้ก่อนเลย แล้วถ้ากูไปขุดแล้วกูไปขุดตรงนี้ทำไมเนี่ย ฮะ สันตีน นี่ไปขุดทำไมวะ ให้ขุดก็ถูกอยู่แล้วเนาะ ดีเหมือนกันรู้สึกว่าการเล่นครั้งนี้มันดูไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เลย นะฮะ อย่าอื้ออย่าอื้อไม่อื้อ เป็นอะไรกับคำนี้มากหรือเปล่านะเท่าทีวี ก็ยังจะเรียกตัวเองว่าเท่านะฮะ ไอเกียทีวี นิวซ่า want to play มันติดชื่อเดิมนะฮะอยากจะเปลี่ยนตอนนี้ขอบอกไว้นะฮะว่าช่องสามารถหา นิวซ่า want to play ได้แล้วตามช่องเลยนะฮะ ตามชื่อช่องเลยเมื่อก่อนมันหาไม่ได้ตอนนี้มันหาได้แล้วเนื่องจากว่า ผมลงวิดีโอเยอะพอสมควรนะก็เลยหาได้แล้วนะฮะ โอเค ว่าไปขุดหินบ้างดีกว่านะ ขุดแต่ไม้ ไม้บ้านป้าก็เรียกขุดเหรอ หิวอีกละอ้าวเช็ด โอเค ว่าไปขุดไม้ก่อน ขุดไม้ขุดหิน ขุดไม้กูอยากจะงงกับภาษาไทยตัวเองจริงๆเลยนะ ว่า ทำไอ้นี่ไว้อีกอันหนึ่งฮะ เนี่ยตอนลงเหมืองจะได้ไม่ต้องกลับมาเอาไม่ต้องมากลับมาขุดนะฮะ โอเค โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวลงเหมืองละ part นี้เราสร้างบ้านให้เสร็จโดยการลงเหมืองด้วยนะเพราะว่าเราจะทำหลังคาด้วยหินนะฮะหลังคาบ้านนะฮะทำด้วยหิน โอเค เราจริงจังนะฮะ จริงจังสักระยะหนึ่งนะฮะที่เหลือก็ปล่อยมันไปอย่างที่เป็น จะไม่มีอะไรมาโอ้ไม่ก็ กี่คลิปดี3คลิป2คลิป2คลิปละ สร้างบ้านอย่างต่ำต้อง2คลิป ไม่เสร็จกูก็ไม่รู้จะว่าไงละเอ๊ะมันน่าจะ3นะ เพราะว่ายังหาหินไม่ได้เลยนะเรามาหาหินก่อนนะ ต้องหาหินก่อน ไม้ทำกูก็ว่าอยู่ทำไมมันน้อยจัง เนาะอย่าอื้อสิน้องนิว โอเคโอ้มันก็สวยนะเนี่ย มันสวยอยู่นะสีไม้เนี่ย โอเค ปูพื้น ต้องเหลือไว้บ้าง โอเค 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 แหลก โอเค เอาไปทำอย่างอื่นบ้างนะฮะ เช่น กูหมายถึง stick แล้วก็ pickaxe เนาะ นะฮะ pickaxe อีก5อัน นี่ก็วางไว้ เหลือเท่าไหร่เนี่ยเยอะอยู่ช่างมันไปขุดหินละ ขุดทีหลังก็ได้ นะฮะ หาอาหารแดกก่อนดีกว่า เฮ้ยกลายเป็นศพให้ข้าสักทีดิ กลายเป็นศพ โดดแล้วตบได้ไหมนั่นแหละ มันช่วยอะไรกูได้มั้ง โอเคไม่ติดก็ไม่ว่ากัน จะว่าทำไมนะดีแล้วล่ะไม่ติด ตรงนี้ทำเลได้ดีอีกแล้วนะเนี่ย โอเค โอเค part นี้เราจะสร้างบ้านให้เสร็จเลยนะแถวนี้มันไม่มีเหมืองใช่ไหม ก็ดีแล้วล่ะ ถ้ามันไม่มีเหมืองมันจะได้แบบ ขุดนะยาวๆขุดหินเยอะๆเลยนะฮะเพราะถ้าเป็นแบบเป็นเหมืองขี้เกียจขุดหินนะจะมาขุดแร่เอาซะมากกว่า แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ได้ขุดเหมืองไปเลยนะฮะ โอเค เฮ้ยเราต้องเหมืองเราต้องใหญ่ๆหน่อย นะฮะต้องกว้างๆเวลาลงบันไดจะได้ไม่หัวนะฮะ จะเสร็จไหมวันนี้ จะเสร็จไหม ดูแล้วนะเผื่อมืดแล้วเราจะได้ไม่เป็นไรนะฮะ ทำไมกูบังคับมันยากจุงเบยนะฮะ บังคับยากมากสำหรับเกมนี้ มันก็ไม่ยากหรอกแต่กูเนี่ยเราบังคับยากไม่ได้จับแค่พักเดียวเท่านั้นแหละ มันเริ่มมืดเรื่อยๆไว้ความรู้สึก ของผมมืดเลยนะ แต่มันก็ยังไม่มืดอ่ะ เนี่ยมันยังสว่างอยู่เลย อยู่เหนือหัวแล้วเอ้ยเที่ยงแล้วว่ะ เที่ยงละเที่ยงละ ดูจากพระอาทิตย์ก็รู้แล้วฮะมันก็ไม่ต่างจากชีวิตจริงว่าเท่าไหร่หรอกแค่มันเวลามันเดินไวกว่า แต่เนี้ย ได้เยอะยังได้เยอะยังน่าจะยังไม่เยอะยังต่ำสัก50ใช่ไหม ใช่ไหม อ้าว fuck Holy fucking shit การจะสร้างบ้านการจะสร้างหลังคาบ้านผมนี่ผมว่าเยอะอยู่นะหินอะ เยอะเลยล่ะเยอะพอสมควร เพราะบ้านผมไม่วางเป็นปกติหรอกผมจะวางแบบนั่นอะถ้ามันเป็นทรง ยังไงวะ แหลมแหลมอะแหลมแหลมขึ้นไปอะ <laughs> บ้านแบบมันก็ อ่ะคล้ายๆกับพี่เต้เอ็กเซนไฟเยอร์ประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นเลยนะฮะ คล้ายๆกับพี่เต้เอ็กเซนไฟเยอร์นะฮะ ถ้าคนที่ติดตามจะรู้นะแต่คนที่ไม่ติดตามก็เรื่องของมึงนะครับ <laughs> เอ้ยแต่มากูชอบหยาบคายกับท่านผู้ชมไม่เราสัญญากับครูดิวไว้แล้ว ว่าเราจะไม่พูดคำหยาบนะฮะ โอเค โอเคโอเคโอเค เก็บ seed มาเดี๋ยวเราต้องใช้ในไม่ช้านี้แล้ว เฮ้ยนี่มาด้วย เอ้ย มาโอ๊ยโทษทีไม่ได้ตั้งใจจะตบนะ โอ้โหเรื่องมันกากมากเลยอะ ออกดีกว่าเช อย่ามาจี้จ้าอีไตเอ้า ผมว่ามันมีอะไรเริ่ม มัวแล้วนะครับ มันจะไม่มัวได้อย่างไรเล่า เนาะเนี่ยว่าวางแม่งมาเลย เนาะ ผมว่าผมต้องตัดไม้แล้วล่ะ ต้องตัดไม้ละต้องตัดไม้ละ ต้องตัดไม้อย่างแรงเลยนะครับด่วนจีไปสนีย์จ๋าอีไตอีไตโอ้ my god ตอนนี้เรามีนั่นแล้วเราตัดไม้เลยดีกว่า ไม่ใช่ตัดด้วยไม้ก็เลยตัดด้วย เนี่ยได้ที่ขุดหิน โอเค แล้วก็ที่ขุดหิน นั่นแหละครับ เป็นหินโอเคเยี่ยม Fucking down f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 ucking fucking down
จะเล่าเรื่องพี่ครีมให้ ตอนนี้พี่ครีมเข้าห้องฉุกเฉิน
fucking down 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 down down
อืม ที่จริงมาถึงลำหินแล้วแหละ แต่ว่าพี่ครีมหายใจไม่ออกแล้วเข้าห้องฉุกเฉินไปแล้ว
ห่อไปดิ
อืม
มันห่อไปงั้นเลยเหรอ
อือฮึ
ตายโหงเลยไง
แต่ว่ามันอยู่เงี้ยพี่ครีมอยู่เงี้ย
ใครถ่ายรูปมา
ไม่ได้ถ่าย ยายมาโทรบอก ยายโทรมาบอก เออ
งั้นตอนนี้ก็ช่วยหุบปากก่อนมีถ่ายคลิปอยู่
พี่ครีมแบบว่า อ๋อโอเค
โอเคเลยนะครับท่านผู้ชม
อ่ะพี่โบไม่ได้มาเหรอ
เสียงเด็กเปรตมากแล้วนะช่างแม่งมัน นะฮะ โอเค โอเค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  จะสร้างบ้านให้มันเสร็จไปสักทีนะฮะ เอาเข้าไปจะค้าแม่งลำบากสักที โอเคเลย มันหนึ่งนะเมื่อกี้มันเห็นอะไร ว่ามีค้าไฟบอลได้เหรอ อ๋อเนาะ ค้าไฟบอลได้แต่ต้องมีฐาน เรามีสองอย่างนะครับ เอ๊ะเรามีอย่างเดียวเลย ขาดแค่ฐานกับ ของแท่งเบสอะ เดี๋ยวไป part ที่10เป็นไงบ้างครับสำหรับไอแลนด์ไซโฮ กรีดกันลั่นเลย เจ้าไปเดี๋ยวผมกำลังทำนี่อยู่แมป มันก็ไม่เชิงว่ากำลังทำ เนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะไปอ่านกับเพื่อนนะแอป Rocking Days โอเคสร้างบ้านเสร็จแล้ว เสร็จแต่มันไหลกันเล่า โอเค
กระจกตามใบไม่ได้ทำเลย
กระจก โอ้โหกูตายดีกว่า ชีวิตนี้มันยากเย็นแสนเข็ญซะเหลือเกิน
ไม่ตัวอะไรเมื่อกี้
เอ้ยอย่าเสือกอย่าเสือกไม่ใช่เรื่องดีไม่ใช่เรื่องดี เฮ้ยแกน้อย ข้าขอศพเจ้าหน่อย ข้าขอเนื้อเจ้าด้วยนะเจ้าแกะดำ
อืม
มันมีบั๊กหรือเปล่าวะทำไมแกะมันแบบมันมีขาวๆตรงรอบๆอ่ะ อะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวไปเผาดีกว่ามันจะได้ผลประโยชน์เยอะกว่านะฮะ จะมืดอีกแล้ว เมื่อไหร่บ้านกูจะเสร็จเนี่ยวันนี้ไม่น่าเสร็จแล้วล่ะ part ต่อไปนะ part ต่อไปเลยไหม
ทุกภาคเลยอ่ะทำไม่ได้ทุกที
ถ้ามัน part ได้ก็อย่ามานี่เดี๋ยวรถตบปากแตกนะครับ บอกแล้วอย่าจุนในรายการ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ควรยุ่งนะเรื่องนี้มันเรื่องของคลัสเตอร์เกม ไม่รู้เซ จัดเซครับจัดเซจัดเซ ตึงดึงดึงตึงตือดึงตึงตือดึงตะตึงตือดึงตือตือดึงตือตือดึงตะ กินแม่งเลย คุกเกิดคอสทอลเนื้อแกะ จับมา อีกอันหนึ่งโอ้ไม่คุ้มเลยนะ โอเค งั้นคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญเลยครับอย่าลืมกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย ครามาที่เหลือยังต้องแผ่หลับก่อนสวัสดีครับ